ใหม่ประกันสุขภาพเด็กเหมาจ่าย สองห้าหกเจ็ด AIA Health Happy Kids แผน สิบห้า ล้าน สิบห้า วันทำได้เลย คุ้มครองสูงสุด สิบห้า ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์ผลประโยชน์ผู้ป่วยใน ไอ พี ดี ค่าห้องค่าอาหาร ค่าบริการโรงพยาบาล หกพัน บาทต่อวัน ค่าตรวจวินิจฉัย ค่ารักษา ค่ายา สามหมื่น บาท ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน ค่าแพทย์ตรวจรักษาต่อวัน สี่พัน บาท ค่ายากลับบ้านต่อครั้งไม่เกิน เจ็ด วัน สองหมื่น บาท ค่าห้อง ไอ ซี ยู ค่าห้องผ่าตัดหรือทำหัตถการ เหมาจ่ายตามจริง ผลประโยชน์ผู้ป่วยนอก โอ พี ดี อุบัติเหตุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ล้างไตคีโมฉายแสง รถพยาบาลฉุกเฉิน การผ่าตัดระดับชั้นผิวหนัง เหมาจ่ายตามจริง พิเศษ เบิ้ลผลประโยชน์กรณีตรวจเจอโรคร้ายแรงเป็น สอง เท่าจาก สิบห้า ล้านเป็น สามสิบ ล้านต่อปี ในปีที่เจอและต่อเนื่องไปอีก สาม ปีกรมธรรม์ เบิ้ลเฉพาะ หก โรคร้ายแรงดังนี้ โดยแผนนี้จะมีส่วนร่วมจ่ายต่อปีกรมธรรม์ให้เลือกระหว่าง หนึ่งหมื่น บาทต่อปีและ สามหมื่น บาทต่อปีกรมธรรม์กรณีเลือกส่วนร่วมจ่าย หนึ่งหมื่น บาทต่อปีกรมธรรม์ เบี้ยประกันอายุ สิบห้า วันถึง ห้า ปี เพศชาย หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อย บาท เพศหญิง แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท อายุ หกถึงสิบ ปี เพศชาย ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เพศหญิง สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท กรณีส่วนร่วมจ่าย สามหมื่น บาทต่อปีกรมธรรม์ อายุ สิบห้า วันถึง ห้า ปี เพศชาย แปดหมื่นสี่พันหกร้อย บาท เพศหญิง หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท อายุ หกถึงสิบ ปี เพศชาย สี่หมื่นห้าร้อย บาท เพศหญิง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท และตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีขึ้นไป บริษัทจะปรับเปลี่ยนผลประโยชน์อัตโนมัติ โดยคุ้มครองตั้งแต่บาทแรก ไม่ต้องมีส่วนร่วมจ่ายแล้ว และปรับค่าตรวจวินิจฉัย ค่ารักษา ค่ายาของผู้ป่วยใน เป็นวงเงินเหมาจ่ายตามจริง โดยไม่ต้องตรวจสุขภาพและคุ้มครองทันทีค่ะ อายุ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปี เพศชาย สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เพศหญิง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท คุณพ่อคุณแม่สนใจทักปรึกษาได้เลยค่ะ